ผมต้องใช้เวลากี่วันถึงจะขึ้นอันดับหนึ่งของไทย ด้วย brawler ตัวใหม่ที่โหดสุดๆใน Brawl Stars ผมกำลังพูดถึงโม brawler ที่สามารถยิง 2 ทีศัตรูก็ตุยไปหมดเลย และแทบจะไม่มีใครฆ่าได้ตอนที่ใช้ท่าไม้ตาย ในคลิปนี้ผมจะปลดล็อกโม อัพให้เต็ม แล้วมาดูกันว่าผมจะไต่ rank ขึ้น leaderboard ได้เร็วแค่ไหน เพื่อจะเป็นลำดับหนึ่งในไทยผมต้องเล่นถึง 1,056 ถ้วย แต่อย่างแรกก็คือผมต้องปลดล็อกโมก่อนโอเคก็คือตอนนี้เพื่อจะปลดล็อกผมขายแค่ 20 เครดิต ในที่สุดผมก็ได้มาแล้ว ได้มาสักทีก็อันนี้แค่ step แรกเดี๋ยวผมไปอัพเขาก่อน โอเค แล้วในที่สุดก็อัพตันแล้วแต่เงินผมนี่หายไปหมดเลย เดี๋ยวลองไปเล่นตาแรกกันเลยดีกว่า คือผมได้ยินคนบ่นกันเยอะมากว่า brawler ตัวนี้มันโกงสุดๆ แต่ผมก็คิดว่าเขาพูดกันเวอร์เกิน จนตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบ่นกันแบบนั้น โอ้โห damage เวอร์มาก ยิงแค่สองรอบก็ตายกันหมดแล้วอะ damage แรงขนาดนี้ผมก็ชนะตาแรกแบบชิวๆเลยครับ โอเค คือมันไม่ใช่แค่ damage แล้วที่ทำให้โมเก่ง คือมันเกี่ยวกับท่าไม้ตายเขาด้วย พอกดซูเปอร์แล้วมันจะแบบลงเข้าไปในพื้น พอขึ้นมาก็เหมือนแบบไปเตะศัตรูแล้วให้เขาทำอะไรไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนไปแบบ drill อะ damage นี่แรงกว่าตีธรรมดาอีกแล้วหลังจากผ่านไปแค่ 10 นาทีผมก็มี 50 ถ้วยละโหถ้าผมเล่นตัวนี้นะผมไม่มีทางแพ้แน่ ตัวนี้มันง่ายเกิน หลังจากการพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดนั้น ผมเลยเปลี่ยนไปเล่นโหมด Solo Showdown แทน จะได้ไม่ต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมแล้ว ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดเลย ภายใน 15 นาทีผมก็เก็บครบ 100 ถ้วย จากนั้นก็ 200 แล้วก็ 300 ไม่ถึง 1 ชั่วโมงผมก็ชนะรวด 25 เกมติดต่อกัน พร้อมกับได้ 400 ถ้วย ตอนนี้ทุกอย่างจะดูเหมือนไปได้สวย แต่ผมไม่รู้เลยว่า challenge นี้กำลังจะกลายเป็นหนึ่งใน challenge ที่ท้าทายที่สุดที่ผมเคยเจอมาแล้ว
ผมรู้สึกไม่แบบไม่มั่นใจเลยว่าผมจะขึ้นลำดับหนึ่งได้แล้วอะ
หลังจากที่ชนะมา 26 ตาติดผมเพิ่งแพ้เมื่อกี้พอเล่นโง่ไปนิดนึงพอดีก็คือผมเห็นบัสใช่ป่ะแล้วผมพยายามมาแบบเก็บซูเปอร์ แต่กลายเป็นว่าผมเผลอเข้าไปใกล้นิดนึงเขาซูเปอร์ใส่ผมโชคดีผมฆ่าเขาได้นะ แต่ดูดิใครโดดมาข้างหลังอะ มั่นใจเกิน หลังจากการพ่ายแพ้รอบนั้น ผมเลยตัดสินใจอ่ะพอแค่นี้ก่อน แล้วออกไปสัมผัสกับโลกภายนอกสักหน่อย
นี่นะทุกคนสิ่งนี้มันเรียกว่าต้นไม้นะ ผมไม่รู้ทุกคนรู้จักไหมนะแต่นี่ดู ว้าว ต้นไม้มันสีเขียวนะ <laughs> โอเคไป
วันที่ 2 เริ่มมาก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นเท่าไหร่ แต่มีอยู่ตาหนึ่งอะตลกดี
ผมไม่มีวันให้แฟงตัวนี้นี่หนีได้แน่ ไม่ผมตายเขาก็ต้องตายแน่แหละ
ผมไม่น่าพูดสิ่งนั้นเลย เพราะผมใช้เวลาทั้งเกมเล่นวิ่งไล่จับกับเขา และในที่สุดตอนที่ฆ่าเขาได้ มันก็ showdown แล้วอะ
ฮะ showdown แล้วเหรอทำไมเร็วจังอะ
หลังจากเกมนั้นผมก็ชนะรวด 15 เกมติด แล้วก็ถึงถ้วย 651 ในเวลาไม่นาน เหตุผลเดียวเลยที่ผมมีแพ้บ้างก็เพราะผมเล่น aggressive เกินไป
โอ้โหซูเปอร์ไม่ทัน โอ้โหซูเปอร์พลาด
แต่หลังจากไปพักแป๊บหนึ่งแล้วตั้งสติใหม่ ผมก็เข้าโซนได้แล้วก็ดันถ้วยไปถึง 750 อย่างง่ายดายและตอนที่ผมไปเช็ค leaderboard ผมก็อยู่ลำดับที่ 154 ของไทยแล้ว ด้วยเหตุผลนี้ผมเลยตัดสินใจสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน หลังจากที่ผมเล่น Solo Showdown มาไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้ว ผมก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ผมก็เลยชวนเพื่อนชื่อไทเทเนียมเล่น Duo Showdown ด้วยกัน ตอนแรกผมก็กังวลนิดนึงที่ต้องมีเพื่อนร่วมทีม เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วว่าทำไม แต่โชคดีที่ไทเทเนียมไม่ได้เป็นแบบนั้น
โอเคอย่างแรกเลยเดี๋ยวจัดการแอมเบอร์ก่อนโอเคแอมเบอร์ได้แล้วเดี๋ยว teammate เขาแฟง นิดนึงโอเคได้ละต่อไปคลิก สวยๆเอ็ดเกอร์ อุ้ยนิดเดียว อุ้ยผมเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห อุ้ย เออได้แล้วอุ้ย win แรกกับเพื่อน เพื่อนเก่งว่ะดีดีตัดสินใจถูกอะ
อ่ะ ตอนนี้ผมขอแนะนำ section ที่เรียกว่าเล่นโมยังไงให้ไม่โดนกระทืบ มีทั้งหมด 5 trick ด้วยกัน 1 คือโมแทบทำ damage ไม่ได้เลยตอนศัตรูยืนอยู่ใกล้ๆ ก็แนะนำให้ยืนไกลนิดนึงถ้าอยากทำ damage แรงๆ 2 คือรูปแบบการโจมตีของโมค่อนข้างแปลก เพื่อนๆห้ามยิงตรงๆนะ พยายามเล็งข้างๆศัตรูเขาก็จะโดนหลายรอบ 3 คือวิธี combo ตอนที่โมใช้ซูเปอร์ของเขาเขาจะได้กระสุนกลับมาหมดเลยทันที combo ก็จะกลายเป็นยิงรัวๆก่อนใช้ซูเปอร์กลับมาร่างปกติแล้วยิงรัวๆ 4 ถ้าศัตรูยืนอยู่ใกล้ๆอย่าไปเล็งซูเปอร์นะให้ auto aim แล้วมันจะโดนแบบ perfect และสุดท้ายถ้าไม่อยากตายง่ายๆ ตอนเริ่มเกมให้รีบโฟกัสเก็บซูเปอร์ให้ได้ ตอนที่มีซูเปอร์นี่ตายยากมาก ด้วยเทคนิคเหล่านี้ผมก็เลยดันไปถึง 847 ถ้วย แต่เสียดายที่ไทเทเนียมต้องไปก่อน ผมเลยหาเพื่อนอีก 2 คนมาช่วยดัน Hot Zone ซึ่งโชคดีมากที่ผมตัดสินใจแบบนั้น
โอ้โห Hot Zone นี่ง่ายกว่า Showdown เยอะเลยอ่ะเพราะแบบศัตรูมันถูกบังคับมาแบบที่โซนอ่ะแล้วพอ damage ผมมันเยอะขนาดนี้มันก็แบบทุกคนก็ตายหมดอ่ะ
และเกมสุดท้ายก่อนที่ผมจะถึง 900 ถ้วย สิ่งนี้ก็เกิดขึ้น
ทำไม สู้กันอยู่แค่สองคนอ่ะแล้วไอ้คนที่สามหายไปไหนเนี่ย
สรุปเชสเตอร์ฝั่งตรงข้ามเขายอมแพ้ตั้งแต่วีแรกที่เกมเริ่มแล้วอะ
คือ happy นะที่ได้ถ้วยแต่ถ้าแบบมาอยู่ทีมผมก็น่าหงุดหงิดเหมือนกันนะ
แล้วหลังจากที่ผมถึง 907 ถ้วย ผมเลยไปเช็ค leaderboard แล้วกลายเป็นว่าผม rank 30 ในประเทศไทยแล้วเห็นแบบนี้แล้วผมตื่นเต้นมากเลยครับ แต่แล้วสิ่งที่แย่ที่สุดก็เกิดขึ้น จู่ๆ map Hot Zone ก็ถูกเปลี่ยนไปอีก map หนึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าเออไม่เป็นไรมันไม่ได้เรื่องใหญ่มาก แต่สิ่งนั้นไม่จริงเลยครับ ในแมตช์แรกที่ใกล้เคียงเกิน ถ้าผมแค่ช้าไปอีกประมาณ 2-3 วินี่น่าจะแพ้ไปแล้วอะในแมตช์ที่ 2 เกือบจะชนะ แต่น่าเสียดายที่ศัตรูเขาเร็วกว่าเราพอเริ่มแพ้ติดๆกันแบบนี้ ผมเลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยน game mode แต่ปัญหาคือตอนถ้วยสูงขนาดนี้ ขนาดถ้าผมชนะ 2 รอบติดกัน ถ้าผมแพ้แค่ครั้งเดียวมันจะลบถ้วยที่ผมสะสมมานี่หายไปหมดเลย และนั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น
คือขี้เกียจเล่นแล้วอะคือเล่นมา2 ชั่วโมงก็แทบไม่ได้ถ้วยเลย เฮ้ย หงุดหงิด
วันที่ 4 เริ่มตอนเที่ยง แล้วหลังจากเล่นไป 3 ชั่วโมง ตอนนี้ผมมี 924 ถ้วย ได้แค่ 9 ถ้วยใน 3 ชั่วโมงอะ
โอ้โห damage เฮ้ย โอ้ ผมเกลียดเกมเนี้ย
ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็โดนศัตรูล้อมตลอด
โอ้ยโดนยุลุมอยู่ขนาดนี้ เซิร์ชอยู่ข้างบน ลิลลี่คือติดอยู่ในมุมเลยอะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนระวัง โอ้ยเซิร์ช <laughs> ถ้วยผมหายไปหมดเลย
และที่แย่กว่านั้นคือเพื่อนร่วมทีมต้องหยุดเล่นก่อน ผมก็เลยต้องเล่นอยู่คนเดียว
คืออันนี้ผมขอสารภาพนะผมรู้สึกไม่ แบบไม่มั่นใจเลยว่าผมจะขึ้นลำดับหนึ่งได้แล้วอะเล่นพลาดไม่ได้อะคือเล่นพลาดแค่ครั้งเดียวมันเสียเยอะเกินผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ
พอมาย้อนดูคลิปรู้สึกเลยว่าเกือบจะยอมแพ้กับ challenge นี้แล้ว ผมเกลียดความรู้สึกมากที่พยายามหนักขนาดนี้แต่ไม่ได้อะไรมาเลย เลยตัดสินใจพักหน่อย แล้วพอดีน้องสาวกำลังนั่งดูอนิเมะผมก็เลยไปนั่งดูด้วย แล้วพอพร้อมกลับมาเล่นอีกทีจู่ๆก็มีอะไรที่บ้ามากเกิดขึ้น พอกลับเข้าไปในเกมอีกทีทายสิว่าใครออนไลน์อยู่ ใช่เลยไทเทเนียม คนที่ช่วยผมดันถ้วยตอนวันที่3อ่ะผมเลยชวนมาเล่นด้วยกัน และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนี้คือบ้าสุดๆ
โอเคตอนนี้ผมตายนั่นแหละตายไทเทเนียมก็น่าตายแหละน่าทำอะไรไม่ได้มั้ง เฮ้ย เฮ้ยมันฆ่าได้จริงด้วย
ตอนแรกผมไม่รู้ตัวเลย แต่ก่อนจะเล่นกับไทเทเนียม ผมเสียความมั่นใจไปหมดแล้ว หลังจากที่แพ้แบบติดกันไม่รู้กี่รอบ ผมก็เลยเล่นแบบระวังเกิน ไม่กล้าลุย ทั้งๆที่บางจังหวะสู้ชนะได้สบายๆเลย แต่พอเล่นกับไทเทเนียมก็ชนะรัวๆ
โอ้โหไทเทเนียม toxic อะ ดูไทเทเนียมนะตอนนี้นี่ toxic เหลือเกิน
และในแค่ 15 นาทีในที่สุดก็ถึง 1,000 ถ้วยได้สำเร็จ และติดอันดับ 16 ของไทยแล้ว เหลือแค่ 57 ถ้วยสุดท้ายก็จะจบ challenge นี้
ต่อค่าบัสสบายๆมีโคเดินมานี่เลยมาไม่ต้องมาวิ่ง โอเคเช็คในพุ่มโอ้โหเซิร์ชต้องระวังนิดนึงละเอ้ยแต่ผม11 power cube ไม่เป็นไรหรอกจะฆ่าแจ็คกี้ได้ไทเทเนียมจากการเอ็ดเกอร์ให้หน่อย ไม่เป็นไรมันโดดมาหาผมอ่ะ นี่ไทเทเนียมจากกำเอ้า มีลิลลี่อยู่ในพุ่ม ไหนมาดูถ้วยกันตอนนี้เท่าไหร่ละ เฮ้ย 1019 แล้วดูอุ้ยเหลือแต่เอลปีโมตัวเดียวชิวๆนี่โอ้โหดูไทเทเนียมเดินกระตุกใส่ <laughs> เล่นง่ายเกิน 1029 เป็นมาค่าเอ็ดเกอร์ได้เอ้ยอ้าว Hello Search ขอโทษนะเดี๋ยวต้องขอค่าก่อน แล้วตอนนี้ก็ 1,039 ถ้วยแล้วอุ้ยผมที่3ของเมืองไทยแล้วนี่หว่าโอ้โหอีกนิดเดียวเองอะ โอเคตอนนี้ตึงมากไทเทเนียม Hypercharge super เอลพีมันก็ตายหลบกันหลบกันอุ้ยเชลลี่ นึงนะแป๊บนึง เอาไงดีอะ อุ้ยโมซูเปอร์ใส่ผม เฮ้ยไทเทเนียมแบกเลยแบกเลยไทเทเนียม โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจได้
หลังจากรอบนั้นผมก็ถึง 1,048 ถ้วย ตอนนี้ขออันดับแค่ 1 ไม่ก็ 2 ก็จะทำ challenge นี้ได้สำเร็จ
โอเคตานี้มีโอกาสเป็นตาสุดท้ายเนี่ยมาโฟกัสกัน เอาบัสยืนพลาดเหรอ โอเคผมเกือบได้ซุปเปอร์แล้ว เฮ้ยเขาสู้กัน ตบกันมันเลยวะ ลีออนโคลนผมยิงไม่ได้ผมต้องการซุปเปอร์ เช็คพุ่มเช็คพุ่ม มีใครตรงนี้เปล่าวะ คือตอนนี้เหลืออีก3ทีมอ่ะคือถ้ารอดได้ถึงลำดับ2ก็คือจบ challenge นี้นะ เฮ้ยนั่นไงบัสมาแล้ว บัสซุปเปอร์โอเคเขาพลาด โอ้ยแต่คิด9 power cube โอ้โหต้องระวังไทเทเนียมสวย โอเคค่อยๆเดินค่อยๆเดินผมไม่รู้ว่าอีกคนเขาอยู่ไหนอะโอ้ โห โอ้โหถ้าเมื่อกี้ได้ที่2ที่จบแล้วเนี่ย บุย-4ด้วย ไม่เป็นไรมาอ่ะก็คือผมต้องเล่นอีก2ตา เดี๋ยวมาดูตานี้กันดีกว่า ไปเอาคนเล่นเดินห้าวไปนะ แล้วก็ซุปเปอร์ปุ๊บ confirm kill ได้แล้วคนทีมหนึ่ง เฮ้ย hello บีบี้ โอ้โหแป๊บนึงเกิดอะไรขึ้นในตรงเนี้ยทำไมคนมันเยอะอะไรจังวะ ไทเทเนียมระวังนะ ยังไงดีโอเคสไปค์เดินมานี่เลยมา ลิโคมาจัดการก่อนโอเคเดี๋ยวไปไล่สไปค์ต่อดีกว่า โอ้ย เจอบัสน่ากลัวนิดนึงทำยังไงดี โอ้ยโอเคไทเทเนียมสวยทีมที่2แล้ว โอ้โหผมตายว่ะ เอ้าไทเทเนียมแบกโอ้โหเมื่อกี้ผมยืนนิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง ไทเทเนียมจัดการ ตูม ซุปเปอร์โอ้โหชิวได้ลำดับหนึ่ง ตอนนี้ถ้วยเท่าไหร่ละ 1,054 1,054 แค่นิดเดียวเองโอเคตาสุดท้ายมาโอ้ต้องมานั่งรอ matchmaking อีกมาอันนี้มีโอกาสเป็นตาสุดท้ายจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวมาโฟกัสมา โอเคมาเก็บกล่องกันก่อน ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไทเทเนียมดักคุ้มได้2อุ้ยเริ่มมาได้สวยมาก ฆ่าได้ทีมหนึ่งแล้ว มา อุ้ยเมคมานี่เลยผมขอซุปเปอร์หน่อย เดี๋ยวขาดอีกนิดเดียวโอ้โหไทเทเนียม แบกอะไรขนาดนี้วะเมื่อกี้ stun เอลวิโม โอ้โหดูดิฆ่าวีโร่ได้แล้วก็ เมคมานี่ มาเหลือแค่3ทีมแล้ว ถ้าฆ่าได้อีกทีมหนึ่งจบแล้วเนี่ย10 power cube ขนาดนี้ต้องชนะแล้วมั้ง โอ้โหไทเทเนียมสวย เฮ้ยมันทีมกัน เฮ้ยแมตช์สุดท้ายมาทีมกันดิ ให้ผมชนะเลยเถอะ โอ้ยพวก teamer ตายไปเลยไป เออสวย ไอ้ฟีโมโดดแต่ผมไม่กลัวแล้วตอนเนี้ย มา ลีออนมานี่เลยตอนนี้เหลือลีออนเกล มันต้องฆ่าสักทีมแล้วแหละ ทำยังไงดีไทเทเนียมได้คิวไหม จบแล้วถึงแล้วถึงแล้วแป๊บนึง โอ้โห ในที่สุด ไหนไหนขอเห็นหน้าจอหน่อย 1064ไหนขอเช็ค leaderboard แป๊บนึงไหนเช็ค leaderboard ในที่สุด ได้แล้วโอ้โหลำดับหนึ่งดูดิอย่างสวย